สวัสดีจ้าตอนเช้าเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน มาเบิ่งคอย ซื้อผักไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนยามมื้อเช้า ก็ได้ได้ผักมาผักปังเด้อพี่น้องเด้อจะมาลวก ผลกบ อันนี้ก็ผักขม อันนี้ก็ปิ้งตับ ให้อีแม่เอาป้อนหลานนุ่งเสื้อผ้าเด้ออีแม่ ข้าวปุ้นเพื่ออยากกินตำสิบพัน พริกแดง แล้วก็สลัดกรอบ อันนี้ครีมค่อย ครีมทาจักระแล้ อันนี้ผักหอม อันนี้เครื่องแกงแกงหน่อไม้ช่วงบ่ายพุ่น อันนี้เพิ่น อยากกินป่นกบจะป่นกบสู่เอ้ยเรากินก่อนเด้อ เอฟ ซี ทุกคน อยู่บ้านก็อยู่ครัวเด้อพี่น้อง ไปฝั่งพุ่นก็อยู่ครัว เฮ็ดได้เนาะแม่ครัว อยู่ไสก็อยู่ครัว ต้มกบก่อน ใส่มะขาม สิงไข่นี่ เบิ่งหมอคนนี้หมอแนวกินเบิดเลยซุมเนาะซุมเจ้าเลี้ยงสำราบอยู่นี่ อันนี้ ได้สิได้ปอกหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มอันนี้จะเอาไว้แกงช่วงบ่าย อันนี้มะม่วงกวนยังสิใส่กะทิอีกอยู่ อีแม่บอกอยากใส่กะทิเพิ่นว่ากวนซื่อๆยังบ่คัก นี่เมฆน้อย โอ้ย เอ้ากล่อง เอา ก็อยากหูผลลัพธ์ซ่านี่เด้อพี่น้อง ถ้ากินเบิดสิบซองอันนี้ ถ้าบ่ลงนี่ คือว่าเศร้ากินเนาะซั่นซะ สิบซองใหญ่ เพิ่นโฆษณากินให้จ่อยแห้ง จ่อยแห้งจ่อยจนเห็นกระดูกกระเดี่ยวว่ะ คือสิบ่ขนาดนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ค่อยลงจักอัน สี่สิบห้าก็พอดอก <laughs> เอาห้าสิบก่อนให้มันรอดเนาะสิบกิโล <laughs> เอาห้าสิบให้มันรอดก่อน กบนาซื้อเมื่อวานนี่เด้อ ไข่ ไข่เต็มท้องเลย ทางลาวอยากกินอาหารทางไทย ทางไทยอยากกินทางลาวเด้อพี่น้องเนาะ มันกินทุกวันมันก็เบื่อได้เนาะ โอ้ อันนี้โตบักใหญ่หนึ่ง พอซื้ออยู่สี่สิบพัน สี่สิบพันได้จักโต ได้ห้าโต มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง น้องหันก็ซ้ำกัน สี่ตัวนะ เอาหนังออกพี่น้องเลย เอาหนังพอต้มสุกแล้วก็สิ เอากระดูกออกมันจะกินง่ายๆ เอากระดูกกบออก น้องเมฆซื้อปิ้งตับมาให้สิกินบ่บุน่ะ โอ้ยไข่คุณเจ้า ไข่ไข่ เมฆน้อย คอยตัดเล็บจนจำจังหวะ เฮ็ดยากยากจักหน่อย มันบ่มีเล็บ มาเฮือนค่อยนะกินอาหารแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้รู้ได้หลาเด้อ ผู้ใดอยากมาก็มาหาได้เด้อ พากินอาหารจังซี่เด้อ อาหารบ้านๆอาหารลาวๆเฮา บ่มีอาหารดีๆให้กินเด้อ น้ำเดือดแล้ว เห็ดกบบ่แล้ว เอาออก คนเขาบ่กิน หนังมัน ซื้อปิ้งตับมาให้ลูก ให้แม่กินนี่สิกินบ่นี่ ตับไก่ อ่านี่นี่ กินข้าว เปลี่ยนมุมพี่น้องมันประแจ้ง ใส่เข่าแล้ววะเฮ้ย มึงใส่เข่า นี่ อ้าวไปแล้ว เอาเห็ดไว้จานให้ จากสามสี่คำเนาะ แม่สิไปเห็ดกับข้าวต่อได้ลูก เห็ดไว้แนวนี้ น้องฮันก็เก็บเลย เบิ้งเอาจานเอาถ้วยมาใส่เลย กินอยู่ปะ กินอยู่ข้าวฮะ หืม กินอยู่บ่กี้นี่ฮะไม่ได้เบิ่ง มันกัดตับ แม่เก็บได้อันนี้นะ นี่กินอันนี้อ่ะ กินให้ปลาลุงเบิ่งหน่อย ไว้ไว้ กินให้ปลาลุงเบิ่ง เอออ้ำเออโอ้ยเก่งหลายกินแบบนั้นแหละ กินลูกกินแบบนั้นแหละ ใส่ข้าวน้ำลูกอีเก็บกินแต่แนวนั้น เอาข้าวใส่น้ำนี่ นี่ ไว้ไว้ ข้าวใส่น้ำ อ้ำเออเก่งหลายป้าเก่งอะไรนี่ เก่งอะไร ไปนั่งไปนั่งให้ป้าลุงเบิ่งไวไว ลงมาลงมา ลงอย่ามาง่อยตัวนี้ มานั่งกินดีๆนี่ นั่งดีๆ กินข้าว กินให้ป้าลุงเบิ่งเดี๋ยวนี้ เอาใส่เบิดเอาใส่เบิดเขา เอาเข่าใส่น้ำ เออ หยุดสิไปใส่กินเข่านี่ กินเข่าเอาเข้าไปใส่ แม่บอกให้กินเข่า กินนี่ เอาใครบอกจะเอากินแต่อันอันนั้นมันเจ้าก็กินข้าวน้ำหลัง เออ แนวนั่นแหละ โอ้ยเก่ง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  ย่องปัจจะคายใช่ไหมเนาะ จับเอา จับเอาเอง จับเอาจับเอา หยุดกินข้าวกินข้าวก่อนอย่าเข้าไป จับเอานี่ยังสองคำเนี่ย ไปแล้วไปแล้วหาน้ำแล้วเกาดากแล้ว บีบเอาเองมองหยุด มานี่มานี่ กดเอาแบบนี้แบบนี้ กดเอานี่ นี่นี่นี่บีบเอา มือข้างหนึ่งมาบีบนี่มือนี่ มือนี่ มืออีกข้างหนึ่งนี่จับนี่ จับนี่ บีบอันนี้ซ้อนจังซี่ บีบจังซี่นี่ นี่ กินบ่ะนี่ มากินนี่ยังสองคำนี่ไปไป เอาเหียแล้ว เมก ยังสองคำนี่เมก นี่นี่ยังสองอัน
เออ
ไว้ไว้จับเอา
เออ
ยังสองอันลูก เมก ไว้บักละคนดี อันนี้อ่ะอ่ะอ่ำซะอ่ะอ่ะอ่ะ กินซะ ขักกี่ดอกป่นกบไม่ไข่เด้อพี่น้อง กบไม่ไข่ ไข่เต็มท้อง ต้มสักพักก่อนไปเลย มุมนี่คืออยากมัวมัวนะกล้องก็ได้ อันนี้อาหารเหลือ อาหารเหลือบุกินแล้ว น้องแมวจ้า เข้ามาลูก แมวหิวแล้วนี่ แมวดำน่ะท้องเลยเด้อ ท้องแล้ว เลี้ยงจนมันท้องแล้ว ใส่น้ำนิดนึง ยังมันกินยากยังมันเหนียวคอ ใส่น้ำ
เกือบในใส่บริพักเลย
พอใส่ไปใส่ก็เธอหนึ่ง พอใส่เธอหนึ่ง
ใส่เกลือก็พักแหมมันสะอาด จำ
บ่ว่าง อ่ะเมียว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  อ่ะเมียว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  หิวแม่นบ่ หิวแม่นบ่ หิวแล้วเด้อ มาพี่มา มาเมียวเมียวเมียว มากิน หิวแล้วหันหาแนวโฮมแม่ก็ลิ้นอีกแล้วแม่เอ้ย
เราเห็ดรถเลยบ่เรา